เดี๋ยวกูขอสัมภาษณ์มึงสักนิดนะ
เอาตา
ข้างล่างมึงนี่คืออะไร
เฮียไม่รู้ใครมันถมไว้หลังบ้านผม
เม่นใช่ไหม
แม่นยังแรง
ไม่พื้อเดี๋ยวกูจัดการให้ว่าแต่มึงชื่อเลอ
ชื่อผมอะ
ชื่อมึงอะไรเหมือนแรงอยู่สองคน
ผมชื่อฟูคูหัวควยอาลาลาหัวควยไอ้เจแม่หัวควยไอ้ซ่า
ไอ้ไรนะมึงชื่อไรนะ
ฟูคูหัวควยอาลาลาหัวควยไอ้เจแม่หัวควยไอ้ซ่า
เดี๋ยวไอ้บ้าวนี่มึงกวนตีนกูมึงลอกด่ากูใช่ไหม
ลอกได้ไรเราไม่ชื่อผมจริง
ชื่อคนไอ้ไรไม่กูได้ยินไอ้คุยคุยคุยยัดแม่ไอ้สัตว์
ฟูคูหัวควยอาลาลาหัวควยไอ้เยแม่หัวควยไอ้ซ่า
นี่มึงคุยกูทั้งเพเลยนี่ยัดแม่มึงลอกด่ากู
กูไม่ได้ลอกด่าวันนี้ชื่อกู
ชื่อคนเป็ดไร
ชื่อกูจริงแล้วมึงให้กูทำเพื่อ มึงแม่กูตั้งให้นี่
คนเปรตไล่ชื่อไม่ได้คุยคุยยัดแม่ไอ้สัตว์
มึงฟังดีๆนะฟูฟูควยควยอาลาลาหัวควยไอ้เยแม่หัวควยไอ้สัตว์
พันนั้นต่อไปเดี๋ยวกูอีเหลียงมึงวะไอ้หัวคุย
พันนั้นก็แล้วแต่